รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า isuzu มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็น isuzu มังกรทองสปาร์คนะครับตอนเดียวนะครับ ขายตามสภาพนะครับ รถคันนี้สีสันไม่ค่อยสวยนะครับ ก็สีสันเรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปก็คือมีสีแตกรอบคันสีตีอาบไปเลยนะครับ เครื่องดีก็สีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถ อ่ากระบะตอนเดียวนี่จะหาสวยก็ค่อนข้างยากคันนี้ขายตามสภาพตามราคานะครับ เครื่องดีก็สีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะภาษีไม่ขาดนะครับ รถคันนี้นะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ก็ใครหาเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ผมว่าคันนี้ก็น่าจับตานะครับ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ ภายในนะครับ ก็ถือว่าคอนโทรลคอนโซลหน้าดีนะครับเบาะมีขาดนะครับ เปลี่ยนผ้าหุ้มมาใหม่นะครับ แผงประตูก็พอได้นะครับ ไม่โดยรวมนะครับ ตามราคานะครับ ต้องเข้าใจสภาพมันด้วยนะครับ ก็คือตามสภาพใครหาเข้าไร่เข้าสวนคันนี้ถึงจะเหมาะสมนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหมือนเดิมผมทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถาม สภาพกันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับแถวแหลมฉบังนะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า